สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนวิสาขมาศหรือเดือน 6 บรรจบกันทั้งสามคราวได้แก่ เช้าวันศุกร์ 15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ ก่อนพุทธศักราช
ตอนแรกผมนึกว่าตอนแรงจะมามีขบวนแล้วนะครับผมยังมีอยู่นะครับผม
เจ้าชาย พระราช
ยังมีขบวนแห่มาอยู่นะครับผมนำโดยขบวนดุริยางค์ของ
การอยู่ยัง
โรงเรียน
ค่ำเดือน 6 ปีจอก่อนพุทธศักราช
ถ้าบอกส่วนบุญก็จะกำอะ <laughs> โรงเรียนเนี่ยโม
คม สังคายนาวิทยาลัยจุฬาต้องศรีวิจุฬาอาณานิคม ชายสังกัดออก
สวยงามนะครับผม
ค่อนข้างหรือทักษิณา เรียกว่าทักษิณาเป็นตำบลหนึ่ง
คนโบกก็งาม
รู้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงออกประกาศพระธรรมวินัยและโปรดปรินิพพานในเวลา 15 ปี เมื่อมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อวันอังคารที่ 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง
คนกับป้ายก็งามนะครับผม
พระโบราณของนางพระมหากุสินาราแคว้นสยามปัจจุบันอยู่ที่จังหวัดศรีนะคะพระสุมาณพระที่นั่งประดิษฐาน เนื่องจากการทำบุญ นะคะเกิดขึ้นตรงกันในวันเพ็ญเดือน 6 ชาวไทยเหนือให้การบูชาในวันนี้ว่าวันวิสาขบูชา ซึ่งหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 6 บางแห่งอาจจะเรียกว่าวันพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธชยันตีนะคะ
อันนี้เป็นขบวนที่เตรียมมาเวียนเทียนนะครับผม ในค่ำคืนนี้ ดอกไม้ธูปเทียนก็มีขายเยอะแยะนะครับผม คน ก็เยอะนะครับผม แดดร่มลมตกละคนเริ่มหนักแล้วนะครับผม
ชาวไทยจะนิยมทำบุญตักบาตรในตอนเช้า และตลอดวันก็จะมีการบำเพ็ญกุศล
ใครเป็นใครก็พ่อกันเอาคนเดียวนะครับ
ตั้งแต่รักษาศีลห้าศีลแปดงดเว้นการทำบาปทั้งปวงทำบุญถวายสังฆทานให้อิสระทานหรือการปล่อยนกปล่อยปลาฟังธรรมเทศนารวมถึงเดินทางไปเวียนเทียนรอบพระอุโบสถตั้งแต่ช่วงเย็น ก่อนการจะเริ่มทำการเวียนเทียนพระพิธีสาธุชนก็จะต้องการกล่าวบทสวดมนต์และทำบูชาถวายบูชา พระสงฆ์ชาววัดต่างๆสักการะกลางทำวัด สวดมนต์ก่อนที่จะเริ่มเวียนเทียนสงฆ์ที่ลงมือสาธิตการเวียนเทียนอย่างเป็นทางการ พระสงฆ์
วันนี้ คนส่วนมากก็ใส่ชุดขาวกันนะครับเนาะ
โดยบทสวดมนต์พระสงฆ์นิยมสวดก่อนเริ่มการเวียนเทียนมีบาลีบทต่างๆนะคะหนึ่งบทบูชาพระรัตนตรัย 2บทนมัสการนอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้า 3บทสรรเสริญพระพุทธคุณ 4สวดทำนองสรพุทธะ
โอเคครับ EP 1จบได้อีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อด้วย EP 2นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับผม มีคลิปดีๆให้รับชมเยอะแยะนะครับผม